วอลเลย์บอลชายไทย พ่ายอิหร่าน หล่นแข่งจัดอันดับเอเชียนเกม การแข่งขันวอลเลย์บอลชายในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ หลินปิงสปอร์ตเซ็นเตอร์เมือง hangzhou ประเทศจีน เกมในรอบก่อนรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติอิหร่านแชมป์เก่า หนุ่มไทยจบอันดับ 2 ของกลุ่ม E ขณะที่อิหร่านคว้าแชมป์ของกลุ่ม B ด้วยผลชนะ 2 เกมรวด ผลการแข่งขันอิหร่านชนะไทย 3-0 เซต 21-25, 25-18, 25-16 หนุ่มไทยแพ้ในรอบนี้ทำให้หล่นไปแข่งต่อในรอบจัดอันดับ 7-10 ขณะที่อิหร่านผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ และยังมีโอกาสในการลุ้นแชมป์ต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ